สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะ อยู่กับช่อง Adisorn Family ในช่วงยามเย็นนะครับ นะ คลิปนี้ก็ก่อนกลับเข้าบ้านนะฮะ เอฟ ซี นะ บรรยากาศในช่วงยามเย็นที่ลานองค์พ่อปู่ปาริจิตนะฮะ สวยงามมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ทีมช่างนะครับ ยังทำงานอยู่ที่ลานองค์พ่อปู่นะครับ ส่วนคุณลุงนะทีมช่างนะครับ ยูทูบเบอร์เราก็คุณลุงก็ขึ้นไปตรวจงานนะครับ ตั้งแต่สร้างบ้าน ในส่วนของบ้านของเมฆนะฮะ มุงหลังกะสีอ่ามุงอลูซินเสร็จนะครับ ก็ลุงก็ไปรดน้ำสนามหญ้านะครับข้างบนนะฮะแล้วก็ อยู่ยาวเลยนะครับ เอฟ ซี จนถึงตอนนี้นะครับนะ ก็ หกโมงนะฮะสิบแปดนาฬิกานะฮะ หกโมงเย็นนะฮะตอนนี้ก็ค่ำมืดนะ เอฟ ซี นะบรรยากาศ ทีนี้จะสังเกตว่า วันนี้ผมก็ไม่ได้เปิดไฟที่ศาลานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวสักหน่อยก็จะกลับแล้วก็เลยไม่ได้เปิดนะฮะ ดูบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะฮะ อันนี้คือไฟหน้ารถจักรยานของ แอดอดิศรนะฮะ บ้านลุงพันธุ์ก็กำลังทำนะครับ เอฟ ซี ก็ ทำไปเรื่อยๆนะฮะ ก็มีช่างดำนะช่วยดูแล ก่ออิฐให้นะครับ ก็ก่อวันละนิดวันละหน่อยนะครับ อัปเดตกันในช่วงยามเย็นนะฮะ เอฟ ซี ปลาก็อยู่ที่ครัวกลางนะครับ รถลุงก็มาจอดที่บ้านนกดาวนะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ลุงจะนอนนาหรือเปล่านะฮะ โอ้โห ยังไม่เลิกงานกันเหรอครับเนี่ย โอ้โห ลุงพันธุ์นะฮะ บรรยากาศที่โคกหนองนานะ เอฟ ซี อ่ะ ล่าสุดพี่ชัยมาหาหลอดไฟให้ลุงนะครับนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกันนะ เอฟ ซี ทางบ้าน อ่า คลิปสุดท้ายก่อนกลับ ห้องเช่านะฮะ ที่กุดเรือคำนะ เอฟ ซี ก็เริ่มหิวข้าวกันแล้วนะฮะตอนนี้ พา เอฟ ซี ไปตะเวนนะฮะ โอ้โห เดี๋ยวรถเกือบไปแล้วนะฮะ เกือบพี่มนต์กับ พี่อาชัยนะชนกันนะฮะ คิดอะไรดี เอฟ ซี วันนี้เรา ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ กินชายสีแล้วกันเนาะ กินอะไรร้อนๆอุ่นๆนะฮะ ก็บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะ ล่าสุดแอนนุกี้ก็เดินมาแล้วนะฮะ ไปกินข้าวกันชายสี่ เดี๋ยวก็ผมก็ขี่จักรยานออกไปก่อนน้องนุกนะ เอฟ ซี ก็เสร็จคลิปนี้นะฮะก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่อง Adisornfamily ช่องนุกกี้แฟมิลี่ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวสองแอดก็จะกลับไปพักผ่อนนะฮะ ก็ไปอัปเดตข่าวกันวันนี้ ยังไม่ได้ดูข่าวเลยครับ ไม่รู้ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองเป็นยังไงบ้างนะ ข่าวกีฬาก็ยังไม่ได้ดูนะฮะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยแล้วกันนะครับนะ ส่งกำลังใจให้ลุงกับป้าด้วย ถ้าลุงกับป้าไลฟ์ก็ เอฟ ซี ก็เข้าไปทักทายเข้าไปให้กำลังใจลุงกับป้าด้วยนะครับ เรารู้สึกว่าอีกไม่กี่วันก็ไปศาลอีกแล้วเนาะ ลุงนุกนะ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี เป็นกำลังแรงใจให้ลุงคุณลุงคุณป้าด้วยนะ ช่วงนี้เดินทางบ่อยมากนะ ข้างบนก็บ่าวนุเนาะ อยู่ข้างบน
บ่าวนุเพิ่งมาค่ะพอดีว่าไปซื้อของ
บ่าวนุ อ๋อ
ใช่
ก็บ่าวนุก็อยู่ข้างบนนะไปซื้อของให้ลุงกับป้า
ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับทีมช่างเพราะว่ากำลังลงสี
ครับ
สีเบจเป็นสีขาวก่อน อืม
อืม
เฮ้ยอ่า สงสารพี่เขามากเลยเพราะว่ากลิ่นสีเมื่อกี้หนูเดินไปดูแบบว่าอู้กลิ่นเห็นไหมคือต้องต้องใส่แมสด้วยนะคะ
อือฮึ
อืม แต่ว่าพี่พี่อดิศรต้องไปถ่ายด้านหน้า สวยมากเลยค่ะ สวยมาก
ครับเดี๋ยวก็จะถ่ายตอนออกนะครับ
อืม รีเสิร์ช
แล้วก็เดี๋ยวไปอัพข้างนอกกัน อ่ะ ว่าแล้วก็ไปนะฮะ อ่ะ
ไป
เดี๋ยวเราก็จะเลยกลับเลยนะฮะ
เจอกันเจอกันชายสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ก็อดิศรก็จะเลยไปทานชายสี่เลยนะครับ เอฟ ซี ก็มาเก็บภาพด้านหน้าให้กับ เอฟ ซี ดูแล้วก็จะเลยออกไปเลย ทีมช่างก็จะลงสีรองพื้นก่อนนะ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ช่องอดิศรแฟมิลี่ ช่องนุกกี้แฟมิลี่ แล้วก็ช่องยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับ อดิศรแฟมิลี่รายงานตัวครับ สวัสดีครับ